สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันหยุดของเราค่ะ ก็เลยแวะมาทานกาแฟนะคะ ที่สวนกุหลาบหลวงนะคะ ก็ขับรถผ่านนะคะ เห็นดอกกุหลาบเยอะมากนะคะ แวะสักหน่อยหนึ่งค่ะ อาจจะบานเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกรานะคะ ปี 2024 ค่ะ ดอกไม้สีชมพู สีเหลือง สีขาวนะคะ เยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็คืออยู่ด้านหน้านะคะ ก็เลยแบบว่าขอแวะถ่ายนิดนึงก่อนนะคะ กับป้ายนะคะนี่ค่ะสวนกุหลาบหลวงนะคะงั้นเดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างหน้าตอนนี้แบบว่ากำลังมีตูมนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอีกสัก อาทิตย์กว่าๆแล้วว่าน่าจะมีบานเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะคะ ด้านในนะคะจะมีตกแต่งด้วยดอกไม้หลาย ๆ ชนิดเลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ต้นนี้จะเป็นต้นลิ้นมังกรนะคะนี่ค่ะ แล้วเดินเข้ามาก็จะมีแบบว่ากุหลาบเยอะมากๆเลย เคยพาเดินดูแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้โอ้ยสวยจังเลยค่ะเนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ละ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพาเดินดูแบบว่า ก่อนระหว่างที่รอกาแฟนะคะ ทางเดินกุหลาบสวยมากๆเลย ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีบานนะคะ ก็เราเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือน่าจะบานเยอะเหมือนกันค่ะ มีต้นอะไรเนี่ย คล้ายๆเดซี่เลยเนาะสีเหลืองสวยมาก นี่ค่ะ ก็มุมแรกนะคะ ดอกไม้เยอะมากๆเลย แต่รู้สึกว่าน่าจะบานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังตูมเต็มเลยค่ะ ก็โชคดีเหมือนกันนะ มาเวลานี้จะได้กะถูกว่ามาครั้งหน้าจะมาตอนไหนนะคะ รออีกสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะคะ ที่นี่ก็คือแบบใบกำลังออกเลยค่ะ แล้วก็มีที่เป็นดอกเพิ่งโรยก็มีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกสีม่วงอุ้ยสวยมากๆเลย ชื่อว่าเบลล่าโรมานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาต้นนี้มาปลูกบ้างละดูสิคะแบบสีม่วงแบบ ม่วงม่วงอมชมพูแล้วก็ตรงกลางเป็นแบบว่าสีเหลืองนิดนึงนะคะ อันนี้เพิ่งโรยไปนะ แต่ว่าก็คือมีแบบพร้อมเป็นพวงอะ่ะ คือพร้อมบานต่ออีกเยอะเลยค่ะเนี่ย สวยมากๆเลย เขาจะปลูกไว้สองฝั่งเลยนะคะ สีม่วง การปลูกกุหลาบบางทีเราก็ต้องรอเนาะมันไม่ได้แบบว่าจะบานพร้อมกันตลอดนะคะ อันนี้น่าจะ ซากุระทาคุมินะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นช่วงที่กุหลาบสวยนะคะ หน้าหนาวนะคะ เขาก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เมื่อกี้มีเห็นแบบว่าจำหน่ายด้วยนะคะ นี่อันนี้ดอกสีแดงค่ะ มีชื่อไหมเอ่ย ไม่มีชื่อ โอเคไม่เป็นไรนะคะ พาเดินดูเล่นๆนะคะ ก็เผื่อแบบว่าเราก็ไม่ได้ทำคลิปกุหลาบนานแล้วเนาะเพราะว่าเราก็พยายามหาแรงบันดาลใจในการกลับมาปลูกกุหลาบอยู่ นี่ค่ะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ สีชมพูด้านหลัง โอเค อันนี้ก็สวย อันนี้สีแบบ สีออกชมพูแล้วก็ด้านหลังเป็นสีแบบขาวเหลืองๆครีมๆนิดนึงนะ โอ้โห แบบว่าดอกใหญ่มาก ดอกที่นี่เขาจะเน้นเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ดูสิคะ วันนี้ตรงกับวันหยุดของเรา ก็ยังมีให้ชมบ้างก็ยังดีนะคะ มาจิบกาแฟได้ดูกุหลาบไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีเหลือง โอเค เดินไปเรื่อยๆนะคะ พาเดินดู นี่ค่ะ เขามีป้ายบอกด้วยนะนี่ค่ะ ขออภัยช่วงนี้อยู่ในการตัดแต่งกิ่งก็คืออาจจะยังมาแล้วก็แบบอาจจะยังไม่เห็นเต็มที่นะคะ แต่เห็นแบบเป็นพวงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าตอนบานเยอะๆนี่ต้องสวยมากแน่ๆ เขาก็น่าจะดูแลดีแบบว่าบำรุงใส่ปุ๋ยทุกอย่างแบบเต็มที่นะคะ ที่นี่เป็นสวนกุหลาบ สวนกุหลาบของโครงการหลวงนะคะ นี่ คลิปนี้อาจจะแบบว่าเดินชิลๆสบายๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของเรานะ หาแรงบันดาลใจในการเข้าสวนตัวเอง อันนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเทียบกับมือเราดูสิ เนี่ย ดูชื่อเขานะ ชื่อว่า Black Garnet ตรงปกไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่บานเท่าไหร่ แต่เห็นได้ชัดเลยว่าอีกสัก2อาทิตย์มานี้น่าจะเลิศมากๆเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาอีกรอบนึงค่ะ มีน้ำตกด้วย กุหลาบที่นี่ลำต้นใหญ่มากอะดูสิคะ เขาเลี้ยงมาแล้วอยู่ในกระถางอย่างเงี้ย โอ้โห เลี้ยงแบบดีมากๆ แล้วก็มีปลูกต้นอื่นๆแซมนิดหน่อยนะ นี่ สวยมากเลยค่ะ คือแบบกุหลาบมันจะไม่ได้สวยตลอดทั้งแบบทั้งเดือนทั้งปีนะ มันจะมีช่วงสวยบ้างไม่สวยบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวที่แบบว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาออกเยอะที่สุดแล้วล่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกุหลาบเล็กๆพุ่มนิดนึงนะคะ นี่ขออภัยอยู่ในระหว่างการตัดแต่ง นี่ขนาดอยู่ในระหว่างการตัดแต่งยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโซนมีน้ำด้วย ตรงนี้จะเป็นเน้นเป็นกุหลาบเลื้อยแหละ ดูสิ แล้วทำเป็นพุ่มนะคะ ที่นี่เขาจะมีแบบว่าพลาสติกข้างบนด้วยนะ น่าจะกันพวกแบบความชื้นเวลาหน้าฝนไม่ให้โดนฝนเยอะนะคะ เดินเข้ามาในอุโมงค์สีเขียว มีทางให้เดินออกมาตรงนี้นิดนึง เป็นที่นั่งเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็ด้านหลังเป็นกุหลาบ ดูสิ ดูจากตรงพื้นนะคะ กลีบกุหลาบโรยไปเยอะเลย น่าจะซากุระกาซูมิแหละอันเนี้ย เพราะว่าเราจำได้ที่บ้านมี เขาปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะข้างใต้ดูดิ แต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้องปลูกไว้ทีละเยอะเพื่อความแบบฟูนะคะ โอเค นี่ โอเค รู้ละ เดี๋ยวถ้าว่างต้องมาอีกรอบนึง น่าจะแบบว่าบานแบบสวยเลย ความจริงตอนนี้หน้าหนาวยังไม่จบนะคะ ยังเหลืออีกหลายเดือนอยู่เหมือนกัน หน้าหนาวที่เชียงใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปต่ออีกนิดนึง เขามีโซนด้านบนด้วยนะ แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่า เนี่ยค่ะ เป็นวงกลมนะคะ สามารถมีให้นั่งได้ด้วยนะคะ โอเค เราต้องเดินย้อนกลับไปแล้วแหละ แล้วก็ไปขึ้นทางขึ้นอีกทาง หรือเปล่า อ๋อ ใช่ละ ใช่ละ ตรงนี้ค่ะ นี่ ดอกตูมเต็มเลยค่ะ วันนี้ชิลๆนะ ใครมีเวลานั่งดูกุหลาบด้วยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ มานั่งเขาเป็นไม้นะ เป็นไม้จริงอะ แล้วก็เอามาวาง กุหลาบเยอะมาก การจะดูแลกุหลาบสวนใหญ่ขนาดนี้ต้องแบบมีเวลาเนาะ นี่ โอเค ขึ้นป้ายเต็มเลยว่าอยู่ระหว่างการตัดแต่ง คือหลายคนถ้ามาตรงกับเวลาที่กุหลาบบานพร้อมกันนี่คือโชคดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนิดนึงนะ ข้างบนก็มีอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนกุหลาบนะคะ นี่ สวยมากๆเลย ไม่รู้จะเดินยังไงนี่เนี่ย งั้นเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกัน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะ เรามาช้าด้วย เพราะว่าตอนเช้าจะเป็นช่วงที่กุหลาบสวยที่สุดนะคะ ก็ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นเลย โรยไปละ แต่ว่า <tsk> ดอกตูมเยอะจริงๆ โอเค ถือว่ามาเดินเล่น อุ๊ย อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ มีความคล้ายกุหลาบอังกฤษ แต่เขาไม่มีชื่อบอกเลยค่ะ นี่ เออ นี่เป็นพวงด้วยนะ คล้ายๆแมรี่เลยนะ ขอดมหน่อยสิ ว้าวหอมมาก หอมแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่ฉากหลังเป็นแบบว่าภูเขานะคะ เดี๋ยวก่อนขอเดินมาฝั่งนี้ก็สวย ดูสิ สีแดง สีชมพู เดี๋ยวก่อนฉันสะดุดตากับ <laughs> ตัวนี้มากเลยไม่มีชื่อพันธุ์อะไรเนี่ย ชอบมากเลยสีชมพู เพราะว่าเราชอบสีชมพู อันนี้สีแดงก็สวย อันนี้โซนนี้ข้างบนน่าจะเป็นกุหลาบอังกฤษนะคะ ดูแบบเป็นพวงแล้วมีฟอร์มคล้ายๆกุหลาบอังกฤษ อันนี้พาเดินดูแบบมั่วๆเลยนะ เราก็ไม่รู้หรอก <laughs> เพราะเขาไม่มีป้ายชื่ออะดูดิ พวงนี้ เดี๋ยวถ้า ชื่อเขาแบบมันติดอยู่ในหัวว่าชื่อพันธุ์อะไรอะ อังกฤษ Prince something Prince เราไม่แน่ใจ อันนี้ออกสีแบบแดงเข้มเลยนะคะ โทนนี้จะเป็นสีชมพู เดี๋ยวขอเดินขึ้นมาฝั่งข้างบนนิดนึงนะคะ มีน้ำด้วย โห ต้นสนเลื้อยเต็มเลยค่ะ สวยมากๆ นี่ กุหลาบอะไรเนี่ย กุหลาบหรือต้นโพคะเนี่ย <laughs> ใหญ่มากๆ นี่ค่ะ ดูวิวนะคะของที่นี่ค่ะ นี่ อันนี้มีเยอะเหมือนกันนะ ดอกบาน คล้ายๆบิชอปเลยค่ะ น่าจะบิชอปนะอันนี้ หอมใช่เลย อันนี้บิชอปค่ะ สวยมากๆ นี่ วิวก็ดีเลยนะคะที่นี่ ไม่ไกลจากบ้านมากค่ะ มาได้บ่อยอยู่ โอเค วันนี้มาตรงกับเวลาที่เขาตัดแต่งอาจจะไม่ได้แบบว่ากุหลาบไม่บานเท่าที่ควร แต่ว่าไม่เป็นไรเรารู้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบ เดี๋ยวถ้ามาอีกรอบจะพยายามเก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพ เนี่ยค่ะ ตูมเต็มเลยอะตอนเนี้ย มีแต่ตูมๆ คงสวยน่าดูถ้าแบบมีสี แต่สำหรับคนรักกุหลาบเนาะ ได้เห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เนี่ย ดูสิ ดอกใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวกาแฟเราน่าจะได้ละ เดี๋ยวเราจะไปจิบกาแฟละ ก็เดี๋ยวยังไงจะพามาเที่ยวอีกรอบนะคะสวนนี้ แต่มาได้เห็นแค่นี้ก็เก็บบรรยากาศที่เชียงใหม่มาฝากคนที่ยังไม่เคยมานะคะ นี่ดูความตูมเต็มเลยอะ หันมาฝั่งนี้นิดนึงก็สวยนะคะ เผื่อเป็นไอเดียจัดสวน โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ